โอเคครับ วันนี้ก็ กลับมาเรียนรอบ ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ ก็มาทดสอบการ์ดอลิสกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาทดสอบในห้อง Eco นะครับ แต่ว่าห้อง Eco ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็ไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้ จี้ครบกันส่วนใหญ่แล้วก็ อัตราการอวยไก่เนี่ยสุดยอดครับ <laughs> ตะกี้ก็แพ้มารัวๆสามตา คือแบบจนปัญญาจริง จีไม่ทำงาน เต๋าป่วยตลอด จริงมาเล่นเนี่ยคือมาผ่าน cover นะครับ มีเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยใคร login ในหนึ่งวัน มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาจะให้ cover ห้าใบนะครับ ฟรีๆทุกวัน พอเก็บมาหนึ่งสัปดาห์มันก็เลยมี cover ไม่ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ใบอะ แล้วมันจะหมดอายุไง มันก็เลยต้องใช้เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยฮะ เข้ามาไม่มีคนเลยอะ ก็รอเมื่อไหร่จะครบสี่คนนะครับ เออเล่นห้อง Eco นี่ค่อน ค่อนข้างจะ เหนื่อยกับเซิร์ฟเวอร์ไทยเยอะเลย นะครับ เพราะว่ามันอวยไก่แบบ ผมไม่เรียกว่าสมดุลนะ ผมเรียกว่าโกงมากกว่า เพราะว่า ปล่อย auto ยังชนะเลยอะไก่ อ้าว เข้ามาเต็มแล้วก็ออกซะงั้น นะครับ รีบๆเข้ารีบเล่นเถอะ <laughs> โอเค คงกด สุ่มการ์ดอยู่มั้ง โอเคครับ ลุยเลย โอ้ มีเลนะด้วย แต่แลนด์มาร์คผมก็แสบเหมือนเลนะนะ เพราะว่า ใส่ตัดนางฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วย เลนะตัวนี้เอาสร้างสามหลังมาใส่ แต่มันก็ไม่ไม่ work ถ้าถ้าไม่ใส่หมวกเนี่ย เลยนะ ถ้าไม่ใส่หมวกในความแม่นไม่มีเลย <laughs> ยิ่ง point เวอร์ๆอย่างเงี้ย ถึงมันจะดูได้ก็จริง คูณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ติดบ้างไม่ติดบ้าง ผมนี่เข็ดเลยมีตัวหนึ่ง ไปใส่ทางสอนราชวงศ์แบบธรรมดานะครับ ตาเราแล้ว โอเคได้ไปสองแลนด์มาร์กนะครับ กันเลนะดูด ถ้าโดนเลนะดูดก็กดกู้ไปดีกว่า <laughs> ปกติผมจะพก ส่วนลดค่าผ่านทางมากกว่า ลงทุนมากเลยเบิร์นสิบสอง ไปบิน เราก็ไปดูดมั่งดีกว่า ไม่ติด ยังไงก็ต้องกดหลบไว้ก่อน มาเบิลเราน้อยฮะ แปลกดีฮะ ไม่ สงสัยจะกะดูดตรงที่บินละมั้ง โอ้ ติดเกาะไปนะครับ เล่นเลยนะนี่ผมยังไงก็ต้องพก <laughs> หมวกคุมเต่านะครับ ไม่งั้นไม่ไหว ไม่มีหมวกคุมเต่านี่ทำอะไรไม่ได้เลย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาคิดอะไรอยู่ อาจจะให้ผมมาเอาเมืองนี้แล้วมั้ง
Do you want to play a shield card? Oh no! You have acquired an area. You built a landmark. Double ten. Yes. Ten. Double four.
ยกไปก็ไม่มีประโยชน์ คือยก ถ้ายกแล้วผมได้บินนี่ จบเฮเลยนะ จริงๆ
My turn. Double twelve. My turn. Double four. My turn. Eleven. Fortune card. Six. Yes. Double twelve.
โอเค นี่ผมสบายแล้ว ไม่อยู่ในระยะทำการของแลนด์มาร์กนะ
My turn. Eight.
โอ้ยยังอุตส่าห์มาตรงนี้อีก ไม่ดีเลย จริงๆมันต้องไปสักสิบนะ
You win.
อยู่ตรงนี้ยังโดนดูดอยู่
You win.
โอเค อย่างน้อยก็ชัวร์ว่าไม่ตายแล้วล่ะ คิดว่าเลนะน่าจะมาดู ตามนิสัยของเลนะทั่วไปนะครับ ให้เล่นซามูไรเลนะของไทยนี่ก็น่าจะ อ้าว จะดูดใครดี <laughs> จะดูดผมหรือจะไปดูดอีกคนหนึ่ง
Area has been acquired. You build a landmark.
ไม่ดูดซะงั้น จริงๆมีโอกาสนะตะเกียบ ถ้าดูดจะได้เปรียบกว่า สงสัยกลัวผมเก็บลายหรือเปล่า
My turn. Hallelujah! Ten. Please select the area of elevation.
แพงนะครับ เห็นเมืองแถวแถวสองก็แพงนะครับ สี่ล้านอัพแล้วนะ ห้าล้าน
Double ten. Yes. Seven. Nine. Nine.
ทำไมต้องอยู่ข้างๆด้วยก็ไม่รู้นะ ดูดแน่ๆล่ะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าว ไม่ดูดซะ
Your area has been acquired. You build a landmark.
แปลกดี เลือกที่จะไม่ดูด
Six.
ถ้าเป็นผมผมเลือกดูดนะ
Nine.
ในบินซะขนาดนั้น
Double four. My turn. Eleven. Please select an area.
อันนี้ก็เสี่ยงถูกดูดเหมือนกันนะ
You build a landmark.
แต่ก็ไม่เจ็บมาก
Ten.
ก็ตามภาษาเลยนะแหละฮะ ไม่เจ็บมาก โดน สอง เอ็ม
Want to play a shield card?
ไม่ต้องใช้นะครับ เอาไปใช้เมืองอื่นที่จำเป็นจะดีกว่า ผมสร้างแลนด์มาร์คดักแล้ว
Jackpot! Five.
ตาอนุสรณ์ก็ไม่ออกด้วย
Please select an area
อุดเมืองให้หมด
You build a landmark. Nine.
เล่นเลยนะ ยังไงก็ต้องใส่หมวก
Double twelve.
ไม่ใส่หมวกในชนะยาก
Six.
ดักเลยนะ โดนนะครับ โดนเองด้วย
Jackpot!
สังเกตนะครับ ต่อให้เป็นเลนะ ถ้าเล่นไม่เป็นก็ไม่มีประโยชน์นะ
You built a landmark.
เล่นเลยนะจะต้องวางแผนดีหน่อย
Double six. Fortune card. Do you want to play a shield card? A shield oh, no!
ก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละ
Oh no! You have acquired an area.
ที่ไรไม่ได้ใส่บินด่วนมา <laughs> เหนื่อยเลย เขาดูดก็ไม่เจ็บนะ ตังค์เยอะ โดนไปประมาณเท่าไหร่อะ สี่ เอ็ม อะ
Oh no!
แปด เอ็ม แล้วก็ไม่เจ็บอะ
Double twelve. Fortune card. Eleven. Oh no! You have acquired an area. You built a landmark. Eight. Please select the area of elevation. Double six.
คิดว่าคงยกข้างล่างอะ ดูดอีกแล้วเหรอเนี่ย จีผมบอก <laughs> ดูดไม่ติดนะ
Jackpot! Seven.
Oh no!
แต่อย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Double ten. Yes.
คงต้องไปดูสีแดงแล้วแหละ เล่นไม่ค่อยเป็นนะ ผมว่า ถ้าเล่นเป็นคงจะดีกว่านี้ <laughs> กล่องบินออก กดผิดนะครับ จริงๆต้องกู้ด้วย
Save this
แต่ก็ดีได้นี่มา
Eight.
ลดค่าผ่านทางไป
Nice.
ผมคงไม่อยู่ให้ดูนะ
Eleven.
ทำไปทำไมวะเนี่ย
Nine.
ลุ้นให้กล่องบินออกดีไหมเนี่ย
Oh no!
เดี๋ยวนะก็คงดูดเหมือนเดิม เพราะมันเลือกได้อยู่แค่สองทางเท่านั้นเอง จะดูดใครล่ะ ดูดผมก็ อ้าว ถ้าอย่างนี้ผมจบเกมนะครับ
Six. Please select your destination. Do you want to play a Oh no! You have acquired an area.
เนี่ยครับ เลยนะ ถ้าเล่นไม่เป็นก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือจะเอาแต่ยกเอาแต่ดูดอย่างเดียว มันต้องวางแผนนะครับ เล่นเลยนะ จะต้องคิดเยอะๆนะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ฉันจะไปดูดนะ ฉันจะบินไปดูดอย่างเดียว คือมันต้องดูด้วยนะครับว่า เขาจะจบลายจบคูณสามได้ไหม
Hi.
แต่ของในเซิร์ฟเวอร์ไทยคงเล่นกันเป็นอะ แต่ในนี้แบบ คือมีของดีแต่เลเวลยังไม่ถึงกันนะฮะ
Welcome.
เขาคงคิดว่ามีสร้างสามหลัง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเลยนะจะทำอะไรก็ได้ เลยนะยังไงก็ต้องใส่ เพิ่มคุมเต่านะครับถ้าไม่ใส่ <laughs> ทอยไม่แม่น ตกนู่นตกนี่มั่วไปหมด
Greetings.
ต้องมาพึ่งกล่องบินให้มันออก ซึ่ง ถ้าตานั้นมันไม่ออกเลยล่ะใช่ไหมล่ะครับก็ จบก็แพ้ไปเลย อย่างตะกี้เนี่ย ผมเห็นตั้งแต่แรก เขาไม่ได้กัน เมืองที่ จะจบคู่สุดท้ายครับผมได้ผมได้ไปสองคู่แล้ว ปกติผมจะเล่นสายดูดนะครับดูดสี่ช่อง แต่ว่าช่วงนี้ยังจัดจี้ไม่ได้นะฮะ ต้องรอให้ จี้สร้างสามหลังตัวนี้หมดอายุซะก่อนนะครับ ถึงจะไปจัดจี้ได้ คิดว่าอีเวนต์หน้าถ้าเป็นอีเวนต์จี้ผมก็คงต้องทำสร้างสามหลังแบบประกายแสงมาไว้ใช้นะครับ เป็นออฟน้ำหอมก็จะ ครบเซตพอดีนะฮะ หรือออฟตาในอำเภอก็น่าจะโอเคนะ ถ้าเป็นออฟตาในอำเภอผมจะใส่กระดิ่งแทนนะครับ กระดิ่งออฟน้ำหอมเอออฟ ใส่ กระดิ่งตาในอำเภอไปแทน น่าจะโอเคนะ รอบนี้นานมากเลยไม่มีคนเข้ามา อัดไปจะยี่สิบนาทีแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวที่วางคลิปมันจะไม่พอเอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันครับ